ต้นไม้
ครับ
ต้นไม้กับดอกไม้ขาวเนี่ยเป็นเพื่อนกันนานหรือยัง
เป็นเพื่อนตั้งแต่ อยู่ฝั่งนู้นครับ
อืมพอดีผมเองก็ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนนะ เจอวันตอนนี้ก็
พี่กิตพี่กิต
เฮ้ย เป็นไรต้นไม้อยู่ไหน
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เอ้าทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ยต้นไม้
ผมเจอของเพื่อนผมเนี่ย เฮ้ย
ต้นไม้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พวกอ้ว
ลองเรียกเพื่อนดิเพื่อนอยู่ไหน
น้องพวกอ้ว เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยวิ่งหนี วิ่งหนีพวกโจรป่าออกมา
ทุกคน เกิดเรื่องแล้วหรือว่า น้องต้นไม้ เพื่อนน้องต้นไม้จะเกิดอันตรายขึ้นที่น้องฝัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน
ใช่
ก็ทุกคนครับ คือวันนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ได้จะเข้าป่านะ แต่ น้องต้นไม้เนี่ยจู่ๆชวนผมเข้าป่าด้วยนะ ซึ่งน้องต้นไม้เนี่ยให้ผม ให้พาไปหาเพื่อนของน้องต้นไม้ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเจอเพื่อนน้องต้นไม้คนนั้นมาก่อน น้องต้นไม้บอกผมว่าพี่แฝดเนี่ยเคยเจอละ ซึ่งน้องคนที่เป็นเพื่อนน้องต้นไม้นั้นก็คือชื่อดอกไม้ขาวใช่ไหมต้นไม้
ครับ
อืม ก็จริงๆน้องต้นไม้เนี่ยจะชวนพี่แฝดมานะ แต่พี่แฝดไม่ว่างก็เลย มาชวนผม ผมก็ยินดีที่จะพาน้องเข้ามานะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่อยากจะให้น้องเข้ามาคนเดียวมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าในป่าเนี่ยมันอันตรายนะทุกคน
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้พาน้องต้นไม้ไปหาเพื่อนนะ ไม่รู้ว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าถึงอยากจะมาหาเพื่อนขนาดนี้นะครับทุกคนป่ะก็ทุกคนครับ
มา
ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับน้องต้นไม้ด้วยนะและให้กำลังใจเราสองคนดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน
ครับ
แล้วก็ฝากไปติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปพร้อมแล้วรีบเดินทางไปหาเพื่อนน้องต้นไม้กันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนไปเดินทางกัน
ครับ ครับ
ไปครับทุกคนตอนนี้น้องต้นไม้เนี่ยก็ขออาสานำหน้าผมไปนะ
ครับก็
ซึ่ง น้องต้นไม้เองก็รู้จุดหมายปลายทางนะ ผมเองไม่รู้ก็ต้องเดิน ตามหลังน้องต้นไม้ไป แล้วก็ดูความปลอดภัยข้างหลังด้วยนะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่หน่อไม้เริ่มจะหมดแล้วนะทุกคนไม่มีการหาหน่อไม้ใดๆละ ก็ต่อไปก็เป็นหน้าเห็ดโคนนะทุกคน
ครับ
นี่ก็ รอบๆผมนี้ตอนนี้เนี่ยก็บรรยากาศเนี่ย ดูแบบว่าจะครึมๆนะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา จะเที่ยงแล้วใช่ไหมใช่
ใช่
จะเที่ยงแล้วครับแต่
นี่ก็เกือบเที่ยงแล้วนะ
ครับแต่ท้องฟ้าเนี่ยยังครึ้มอยู่เลย
ท้องฟ้าก็เหมือนจะหกโมงเย็นหกโมงเช้าอย่างเงี้ยนะทุกคน เพราะว่าอากาศมัน ค่อนข้างที่จะ เฮ้ย ตกใจเลยทุกคนคิดว่าเห็ดนะ แต่ไม่ใช่ เป็นแค่เศษใบไม้
อืม
นะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องแบบ
เดินดู
เดินดูเห็ดไปด้วยนะ
ใช่ครับ
เผื่อเจอจะได้เอากลับไป ต้มกินสัก หน่อยก็ยังดีนะครับ
จากหม้อจากหม้อก็ยังดี
อืม
อืม
ต้นไม้ก็นำหน้าผมไปแล้วนะ วันก่อนเนี่ยผมก็มาเจอ เห็ด น้อยๆนะ แค่ไม่ เห็ดช่วงกระจายนะครับทุกคน
ครับ
ปีที่แล้วหรือเปล่านะที่มาเจอกันเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่ เสียงอะไรวะ ไม่ดอกอะไรวะทุกคน เต็มไปหมดเลย
ครับดอก ต้นมันอยู่ไหน
ต้นมันก็ไม่มีนะบริเวณนี้ แล้วดอกมันมาจากไหน สักครู่นะ ปึ๊บ เหมือนดอกมันมาจากบริเวณข้างในนี้ เสียงน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้ เหมือนมีการมาจุดไฟอะไรไว้ก็ไม่รู้นะตรงเนี้ยน้องต้นไม้เจอไหม
ใช่ครับตรงนี้มีคนก่อไฟไว้นะ
เนี่ย และอีกอย่างตอนนี้ยุงเยอะมากๆเลยทุกคน
นะครับ
ไปต้นไม้รีบเดินทางไปหาเพื่อนน้องดีกว่า
ครับ อันนี้ครับ
ไปทางนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
โอเค
อ่า
ก็ให้น้องต้นไม้นำนะ อีกไกลไหมน้องต้นไม้
ก็ อีกระยะครับ
อืม มีมีธุระอะไร แบบ ด่วนไหมหรือว่าจำเป็นมากที่ต้องมาหาเพื่อนเนี่ย
เมื่อคืน ต้นไม้เนี่ย ฝันแปลกนะ
อืมฝันถึงเพื่อนคนนี้ฝันไม่ดีก็เลย
รู้สึกว่าไม่ดี ใช่ครับ
จะรีบไปหาเพื่อน
ใช่ครับวันนี้ก็เลยมาตรงนี้ครับเพราะว่า
เออ ก็ทุกคนที่ไม่ได้เข้ามาในตอนเช้าเนี่ยก็เพราะว่าฝนมันตกนะ
เป็นห่วง
ก็เลยต้องรอให้ฝนหยุดก่อนถึงเข้ามา
ใช่ครับ
เพราะเราเองก็ต้อง รักษา ร่างกายเราดูแลความปลอดภัยของร่างกายเรานะทุกคน ทางนี้ใช่ไหมต้นไม้
ครับ
ผมเองก็ ต้องพาน้องเข้ามานะทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ย ขอร้อง ให้ผมเนี่ยพามาเพราะ พี่แฟดเองก็ไม่บอก
งูครับงู
ฮะ
งู
ตัวใหญ่ไหม
ตัวกลางๆครับ
ตกใจเลยคิดว่ามีเรื่องอะไร
ไปไหนนะ
ดีๆนะ
อยู่ในป่านี้เราเนี่ย
เออไม่ต้องไปยุ่งมันเรามีหน้าที่ เราต้องไปปล่อยมันไปของ มันตามธรรมชาตินะ
ตกใจหมดเลยนะเมื่อกี้นี่
คิดว่าเรื่องอะไรสิ ทางเดินมันแบบ ว่า ชันมากๆเลยนะครับทุกคน ถูกทางใช่ไหมต้นไม้
ใช่ครับ
ไม่พาหลงนะ
ไม่พาลงแน่นอนครับ ไป
การฝันถึงเพื่อนของน้องต้นไม้เนี่ยน้องต้นไม้กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเพื่อนน้องหรือเปล่า นะก็เลยให้ผมเนี่ย รีบพามา พักตรงนี้ก่อนเหรอต้นไม้
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ชันมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยว ถ่ายให้ดูข้างล่างนะเนี่ยช่วงที่เดินขึ้นมา เป็นทางชันนะ นี่ก็อยู่บนยอดเขาอีกยอดหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ก็ น้องต้นไม้ขอพักก่อนนะทุกคนเพราะว่าน้องเดินทางมาก็เหนื่อย ต้นไม้
ครับ
ต้นไม้กับดอกไม้ขาวเนี่ยเป็นเพื่อนกันนานหรือยัง
เป็นเพื่อนตั้งแต่ อยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ
อืมพอดีผมเองก็ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนนะ ก็เจอน้องต้นไม้ก็ตอนที่ผมกลับมาอยู่บ้านละ
ใช่
ฮึบ อยู่สูงมาก
อีกสักพักก็ถึงแล้วครับ
อ๋ออีกสักพักก็ถึงละ
ใช่
บรรยากาศรอบๆฝั่งนู้นนะทุกคน
ใช่
หน่อไม้ก็เริ่มไม่มีแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มจะหมดหน้าของมันละ
ใช่
ต่อไปรอหน้าเห็ดแต่ก็ การหาเห็ดเนี่ยหายากกว่าหน่อไม้อีกนะทุกคน
ใช่
ไม่เจอนี่ก็คือไม่เจอเลย
ใช่เลย
ก็ ทุกคนครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะ เอาของที่ผมได้มาเนี่ย มาให้กับลุงมั่นอีกทีหนึ่งนะ ซึ่ง ของชนิดนั้นก็เป็นแก้วคนเหล็กนะผม จะมาให้ลุงมั่นอีกทีหนึ่งซึ่ง ครั้งก่อนผมให้ลุงมั่นไปละเอ้ยให้น้องจำปาไปละ ต่อไปก็เหลือลุงมั่นกับน้าดอกแก้วนะที่ยังไม่มี ผมก็จะพยายามหา หรือใครที่มีนะผมจะไปติดต่อนะ เช่นพี่มิสเตอร์แฟรงค์อย่างเงี้ยนะทุกคนเขาก็น่าจะพอมีแก้วคนเหล็กอยู่บ้างเอามาให้เอาไปเอามาบูชา ให้ลุงมั่นกับน้าดอกแก้วเนี่ยบูชานะ ผมก็จะไปติดต่อลองติดต่อดูกับพี่มิสเตอร์แฟรงค์นะครับทุกคน ผมเองก็มีอยู่ก้อนหนึ่ง แต่ ผมก็ต้องเก็บรักษาไว้เหมือนกันนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเริ่มเดินทางกันต่อเลยตอนนี้น้องต้นไม้ก็พร้อมแล้วนะไป ครับทุกคนตอนนี้ผมเองกับ น้องต้นไม้เนี่ยก็เริ่มเดินทางกันต่อแล้วนะ ซึ่งน้องต้นไม้เองก็บอกว่าอีกไม่ไกลเท่าไหร่ละก็คงจะถึงนะ นี่น้องต้นไม้ก็นำหน้าไปละ น้องต้นไม้เนี่ยก็อาสาถือกระเป๋าให้ผมนะ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ผมพามา นี่นะทุกคนที่ผมบอกไปหน้าหน่อไม้เนี่ยมันก็ยัง หมดแต่มันก็ยังพอมีมาขึ้นให้เราเห็น นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะ มากมายเหมือนช่วงแรกๆนะ โอ้ก็ถึงที่โล่งแล้วนะตอนนี้ อีกไม่ไกลแล้วใช่ไหมต้นไม้
ตรงนี้ต้นไม้เคยเจอ
อะไรนะ
ตรงนี้ต้นไม้เคยเจอ อะไรนะ เพื่อนห้องต้นไม้เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อเคยเจอเพื่อนต้นไม้ตรงนี้เหมือนกัน
แต่แต่สงสัยน่าจะไม่ได้อยู่นี้น่าจะอยู่ที่ที่
อืมโอเค งั้นก็เดินไปข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งก็คงจะถึงใช่ไหม
ใช่
ก็ผมจะถ่ายแบบยาวๆให้กันดูเลยนะช่วงระหว่างเดินทางเนี่ยว่า ผมกับน้องต้นไม้เนี่ยเจออะไรบ้างนะ ต้นไม้ก็เดินนำหน้ายัง ไวเลยนะ เจออะไรก็บอกด้วยนะน้องต้นไม้เดี๋ยวพี่จะดูข้างหลังไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัย ไม้ก็ดำน้ำแล้ว เสียงน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ดังมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าฝนตกหลายวันติดต่อกันนะมันทำให้น้ำเนี่ยขึ้นสูงมากๆเลยนะ ต้นไม้ก็เดินไวมากทุกคน ผมเองเดินอยู่ข้างหลังเนี่ย พยายามเดินให้ไวเลยนะยังเดินตามแทบจะไม่ทันเลยนะครับทุกคน เสียงน้ำมาจากฝั่งข้างล่างนะทุกคน ต้นไม้รอด้วยต้นไม้ เดินไวมากเลยทุกคน ผมเองไม่ได้เข้าป่ามา สองวันเลยนะทุกคนเพราะว่าผมไปทำธุระ ส่วนตัวมาเนี่ย คลิปก็ไม่ได้ลงเลยนะครับทุกคน โอ้โหทางเดินขึ้นสูงมากๆทุกคน โอ้ย น้องต้นไม้เดินแบบชิลมากเลยนะผมเองเนี่ย อาจจะมีหอบบ้างนะทุกคน ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมต้นไม้ โอเค ผมเองก็ หอบนะ ไม่คิดว่า จะต้องเดินขึ้นมาสูงขนาดนี้ โอ้โห สูงมากๆเลยทุกคนดูชันนะ ไปเอาก็ โอเค น้องต้นไม้ก็เดินไปข้างหน้าเดี๋ยวรีบตามน้องต้นไม้ไปก่อนครับทุกคน นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะ ตามน้องต้นไม้ทันก่อนไปครับทุกคนทุกคนตอนนี้ก็
พี่กิตพี่กิต
เฮ้ย
นี่นะครับ
เป็นไรต้นไม้อยู่ไหน
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เอ้าทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ยต้นไม้
ผมเจอของเพื่อนผมเนี่ย เนี่ย
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ของเพื่อนต้นไม้เหรอ
ใช่ครับ เนี่ย ผม นี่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 
อ้าวนี่
เป็นไรอะเฮ้ย
ต้นไม้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พวกอ้ว
ลองเรียกเพื่อนดิเพื่อนอยู่ไหน
น้องพวกอ้ว
ชื่ออะไรนะ
น้องดอกไม้ขาวไงน้องพวกอ้ว
ไม่ใช่ที่น้องต้นไม้เรียกว่าอะไร
น้องพวกอ้ว
เดี๋ยวพี่ช่วยเรียกพ่ออัวใช่ไหม
ใช่ครับ
พ่ออัว อยู่ไหน
อยู่ไหน
พ่ออัว
น้องโอโคแล
น้องต้นไม้ก็พูดเป็นภาษา ที่น้องต้นไม้เคย เรียกอยู่ฮะ
พวกอ้วโอโคแล
เนี่ย มีการมาก่อไฟตรงนี้ไว้เกิดอันตรายกับเพื่อนหรือเปล่า
ใครอะ ทุกคน อ๋อ วันนั้นน่ะที่ผมมากับพี่แฝดใหญ่เนี่ย ผมเจอ น้อง เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยวิ่งหนี วิ่งหนีพวกโจรป่าออกมา
ทุกคน เกิดเรื่องแล้วหรือว่า น้องต้นไม้เพื่อนน้องต้นไม้จะเกิดอันตรายขึ้นที่น้องฝันถึงเนี่ย
นี่แหละ เดี๋ยวผมไปตามหาดูก่อน
น้องต้นไม้ตั้งสติก่อนเราตั้งสติก่อนอย่าพุ่งอย่าพึ่ง ใช้ ความโมโห รอด้วย บลีนายบลีนายเอโอและชุบปองอยู่
ผมอ้ว
พี่ว่าลองไปหาดู ข้างนอกที่อื่นก่อนดีกว่า เพราะว่า ถ้าเราเข้าไปเนี่ย ถ้าเราเข้าไปแบบไม่รู้สาเหตุ
ผมว่าน่าจะไปจนป่านั่นแหละ
จนป่าใช่ไหม
ใช่เพราะเมื่อวานเนี่ย คนป่า หรือว่าคนที่ดูแลน้องหรือว่าเพื่อนผมเนี่ย ไม่อยู่นะ
อ๋อ ไป
เมื่อวานน้องเขาโดนไล่ทำร้ายโดนไล่จับ คนป่าก็ไม่อยู่เลยไง
เดี๋ยวเรา ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องต้นไม้ไปที่น้อง ดอกไม้ขาวหรือน้อง
อยู่
พ่ออัวเนี่ยอยู่ที่ตรงนั้นนะ
ใช่จะไปดูว่าคนป่าเนี่ยอยู่เปล่าหรือว่าคนป่าโดนทำร้าย
หรือว่า น้องหนีไปได้แต่ ถูก พวกมันเนี่ย ทำร้ายไม่ใช่นะทุกคนขออภัย น้องดอกไม้ขาวเนี่ยอาจจะหนีไปได้นะแต่ถูก การแต่งตัวของน้องเนี่ยอาจไม่ได้เอาไปด้วยนะ ทำไม
เดี๋ยวช่วยผมตามหาเพื่อนผมเลยนะครับ
ช่วยตามหาเพื่อนได้เดี๋ยวพี่ช่วย
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้
ตอนนี้เราต้อง รู้ที่มาที่ไปก่อนว่า ชุดของน้องดอกไม้ขาวเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง นะ
ใช่
โอเคครับทุกคน
ผมต้องช่วยตามผมต้องตามหาให้เจอครับ ต้องตามหาเพื่อนผมไม่เจอ
หรือเราจะ ดักรอพวกไอคนที่มันมาทำร้ายน้องดอกไม้ขาวอยู่ตรงที่ตรงนี้ก่อนนะ เพื่อ
ผมกลัวมันก็ไม่กลับมาครับ
ดู เราก็ลองดูไปก่อนว่าจะเจอพวกมันกลับมาที่นี่หรือเปล่าแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่วันนี้เราต้องไปดูที่ ที่น้องดอกไม้ขาวอยู่ก่อน
ใช่เราต้องไปดูที่น้องน้องมาอยู่ ดูก่อนนะ
ตกใจมากเลยน้องต้นไม้มาเจอ ผมเองก็เดินตามหลังมันเนี่ย ผมก็ว่าน้องต้นไม้หายไปไหนสักพักหนึ่งน้องต้นไม้ก็ ตะโกนเรียกชื่อผมออกมา ผมก็เลยรีบลงมาดูนะสุดท้ายก็เจออะไร ไม่รู้แปลกๆที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับน้องดอกไม้ขาวได้ก็เกิดขึ้นนะทุกคน
โจรป่านะ ผมว่าเป็นโจรพวกโจรป่าแหละ
โจรป่านะก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกโจรป่า น้องดอกไม้ขาวอาจจะหนีไปได้หรือเปล่า อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะ มัน เดี๋ยวนะน้องต้นไม้มีคนที่ ดูแลน้องดอกไม้ขาวอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นคนป่า
เป็นคนป่านะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอรีบเดินทางไปที่ของน้องดอกไม้ขาวอยู่ก่อนนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะอัปเดตนะคลิปนี้ผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนเพราะว่าน้องต้นไม้อยากให้ผมเนี่ยให้ไปที่ ให้ถึงที่ตรงนั้นไวๆละน้องต้นไม้เป็นห่วงน้องดอกไม้ขาวมากๆเลยนะตอนนี้นะครับทุกคนไป ทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้านะทุกคนตอนนี้ขอไปน้องต้นไม้รีบไปหา
นะครับ
น้องดอกไม้ขาวเลยไปไปไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ น้องต้นไม้ขอกำลังใจจากพี่ๆหน่อยว่าให้พบกับน้องดอกไม้ขาวนะและให้เราสองคนเนี่ยปลอดภัย
ก็ขอให้พี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็พี่กินเนี่ยเพื่อ ตามหาเพื่อนของต้นไม้เจอนะเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จะหายเจอถ้าหาไม่เจอก็ ต้องเรียกพี่แฟนมาช่วยแล้วครับ
เดี๋ยวถ้าเราไม่เจอวันนี้เราต้องบอกพี่แฝดให้มาช่วยอีกแรงหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ไปครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ